กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางสายด่วนนะคะของเมื่อวานเนาะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ จิ้มกันเข้ามาได้นะคะ เป็นบ้านของน้องสาวโซ่เองนะคะเนาะ เดี๋ยวน้องสาวโซ่ให้ดูนะคะ พุทโพบงโมบักแตงนะคะ ในบ้านนะ ในบ้านนะคะ ในบ้านดาวโจรนะคะ ดาวโจรเข้าทั้งปกติทั้ง VIP นะคะ พุทโพบงโมบักแตงนะคะ นี่นะคะแอดมินให้ดูนะคะ นี่นะคะพี่วีของเรา เข้าทั้งปกติทั้งพี่วีของเรานะคะ เห็นไหม นี่นะคะ ดาวโจรของเรานะคะ อันนี้ได้บ้านนะคะแอดมินลงทุกแนวทางนะคะสามรัฐนะคะ สามรัฐนิเคนะคะ ตื่นมารับทรัพย์จริงๆนะคะ เพราะแอดมินก็บอกนะคะ ดูนะ แอดมินบอกอยู่นะคะ แอดมินบอกทุกครั้งนะคะ ก่อนแอดมินจะนอนพักผ่อนนะแอดมินก็จะพิมพ์บอกนะทุกคน นะแอดมินจะพิมพ์บอกนะคะ นี่ไหนล่ะ หาไม่เจอ นี่นะคะแอดมินก็จะพิมพ์บอกนะคะนี่ นอนก่อนนะคะพนะนะตื่นมารับทรัพย์ทุกท่านนะคะพนะ ตื่นมารับทรัพย์ทุกท่านรับจริงๆนะคะนะ โพดโพบงโมบักแตงนะคะนี่เห็นไหมนี่ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ อย่าลืมนะคะ แอดกันเข้ามาได้นะคะ บ้านฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ นอกจากอยากสนับสนุนนะคะ ค่านมค่าขนมนะคะเนาะ ก็ไม่ว่ากันนะคะเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางนะคะ มาสรุปแนวทางกันต่อเลยนะคะ เฉพาะกิจ16เข้านะคะ16ตัวเน้นตัวชอบ27เข้านะคะตัวเด่น49หลุดนะคะ75หลุด34หลุด94หลุด07หลุด77หลุดดูสิ ไม่น่าเอาเลย คิดว่ามาแล้วต้องมาอีกนะคะไม่มาจริงๆนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันนี้กันเลยนะคะ โพดโพบุกโมบักแตงนะทุกคน เด่นนะคะก็จะมี4 3 2 0 2 3เน้นนะคะก็จะเป็น94จะมาอีกไหมเนาะตัวเก่าพี่น้อง9427คำนวณมาเจอตัวเก่านะคะ วันนี้ไม่แถมนะวันนี้ไม่สะดวกแถมนะคะ เข้าคือเข้านะคะหลุดคือหลุดเนาะพี่น้องจ๋า จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะกด love กดไลค์นะคะกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้เป็นการเปิดค่าของค่ามองเห็นเนาะพี่น้องเนาะจะได้มีคนรู้จักนะคะ แอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า